แม้ว่าปกติแล้วจะมีการทำงานโดยใช้เสียงหาคีย์ใช้เวลา แต่ว่าอันนี้เนี่ยสามารถที่จะเทียบเสียงได้เร็วขึ้นนะคะ จากเทคนิคที่ครูให้ค่ะ สวัสดีค่ะ กุ๊กอภิญญาขาวสบายค่ะ ivoiceZoom 15 นะคะ พิธีกรผู้ประกาศข่าวที่มีความสนใจในเรื่องของงานพากย์ค่ะ ทราบข่าวจากการติดตามเพจของครูหน่อยมาค่ะ ติดตามมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ เพราะว่าหาความรู้เรื่องของเทคนิคในการที่จะพากย์เสียงใช้เสียง แล้วพอติดตามมาสักพักก็รู้สึกว่าอยากจะเรียนกับครูหน่อยโดยตรงค่ะ ก็ได้รู้เทคนิคที่สามารถเข้าถึง character ที่หลากหลายได้มากขึ้น แม้ว่าปกติแล้วจะมีการทำงานโดยใช้เสียงทำ present ทำเสียงบรรยายนะคะ แต่ว่าเมื่อจะต้องเปลี่ยน character เนี่ยอาจจะต้องมีการหาคีย์ใช้เวลา แต่ว่าอันนี้เนี่ยสามารถที่จะเทียบเสียงได้เร็วขึ้นนะคะ จากเทคนิคที่ครูให้ค่ะ เนื่องจากเป็นผู้ประกาศข่าวค่ะ ก็จะถนัดงานเรื่องของสารคดี เรื่องของบรรยาย Presentation สกู๊ปข่าวสั้น สกู๊ปรายการ แต่ว่าด้วยความที่เป็นพิธีกรวาไรตี้และพิธีกรอีเวนต์ด้วย ก็เลยสามารถที่จะใช้เสียงได้ในโทนที่หลากหลายมากขึ้น เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยพากย์ทั้งการ์ตูน พากย์ละครวิทยุ แล้วก็เล่นละครเวทีมาด้วย แล้วก็เรียนการแสดงด้วย เพราะฉะนั้นมันก็เลยสามารถที่จะทำได้หลากหลายแนวเลยค่ะ แต่ถ้าเผื่อพูดถึงความชอบ ชอบพากย์การ์ตูนที่สุดเลยค่ะ เพราะว่ามีความใฝ่ฝันว่าชีวิตนี้อยากจะพากย์การ์ตูนจิบลิให้ได้สักครั้ง หรือว่าการ์ตูนดิสนีย์ก็ได้ค่ะ ค่ะสำหรับ iVoice รุ่นถัดไปนะคะ ถ้าเผื่อใครไม่ว่าจะเป็นมืออาชีพหรือมือใหม่ค่ะ ก็สามารถที่จะเข้ามาเรียนคลาสนี้ได้นะคะ เพราะว่าคุณครูเนี่ยจะปรับพื้นฐานให้ตั้งแต่แรกเลย ส่วนคนที่เป็นอยู่บ้างแล้ว คุณครูก็จะให้เทคนิคจี้เป็นรายบุคคลเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าใส่ใจทุกๆคนทุกๆรายละเอียดจริงๆ มาเรียนแล้วได้พัฒนาตัวเองอย่างแน่นอนค่ะ